ก่อนอื่นค่ะ เราต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและกรองเครื่องใหม่ค่ะ เนื่องจากน้ำมันเครื่องอยู่ในสภาพที่ไม่เหมาะแก่การใช้งาน ออกเป็นสีดำมีสิ่งสกปรกปนเปื้อนเป็นจำนวนมากค่ะ ทุกๆ ครั้งในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เราก็จะมีตัวช่วยค่ะ เป็นสารเสริมประสิทธิภาพนะคะ วี ที วัน Super Treatment เพื่อช่วยยืดอายุการทำงานของระบบเครื่องยนต์นะคะ แล้วก็ปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ค่ะ ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ เลือกใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของ Sunsoil ค่ะ Sunsoil Alpha Sin ซี เจ โฟร์ น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์คุณภาพสูง มีส่วนประกอบของน้ำมันสังเคราะห์และน้ำมันพื้นฐานคุณภาพสูง ผสมสารคุณภาพชนิดพิเศษ โดยใช้เทคโนโลยีชั้นแนวหน้า จึงมีความคงตัวสูง สามารถใช้งานได้ทุกสภาวะ ให้การหล่อลื่นอย่างสมบูรณ์และยอดเยี่ยม ในมาตรฐานคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง
สมาชิก อีซูซุ ดีแม็กซ์ นะคะ กับรถที่มีอาการควันดำควันขาวไหลนะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการวัดควันดำนะคะ ก่อนซ่อมบำรุงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าค่าควันดำของรถยนต์คันนี้นะคะ จะอยู่ที่เท่าไหร่
ค่าควันดำนะคะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เกินมาตรฐานกฎหมายกำหนดนะคะ ทีมช่างจากสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งก็ทำการแก้ไขในลำดับต่อไป สำหรับ All New หนึ่งจุดเก้า Blue Power คันนี้นะคะ จะต้องมีการตรวจเช็คในส่วนของระบบหัวฉีดค่ะ ทีมช่างก็ถอดหัวฉีดออกมานะคะ เพื่อจะนำไปล้างทำความสะอาดค่ะ แล้วก็จะนำไปขึ้นเครื่องเทสค่ะ เพื่อดูการฉีดจ่ายน้ำมันนะคะ ว่ามีอาการรั่วหรือมีอาการผิดปกติอย่างไรบ้าง
รั่ว มีอาการรั่วแล้วเริ่มรั่ว แล้วก็ฉีดมีเส้นใหญ่ เส้นมันเริ่มใหญ่แล้วครับ มันเริ่มแตกแล้ว คือบูฟเฟอร์นี่คือเส้นต้องนิดเดียวเอง
หลังจากที่ทำการเทสทดสอบหัวฉีดแล้วนะคะ ก็จะมีการซ่อมบำรุงนะคะ ด้วยการเปลี่ยนปลายหัวฉีดทั้งหมดสี่ต้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหลังจากการเปลี่ยนปลายแล้วนะคะ
มีอาการรั่วน้อยลง แล้วก็ฉีดเส้นเล็ก เห็นเส้นไหม
หลังจากที่ทำการเปลี่ยนปลายหัวฉีดนะคะ ก็เทสทดสอบค่ะ หัวฉีดสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วนะคะ ก็นำเข้ามาประกอบเข้ากับเครื่องยนต์ค่ะ เพื่อให้ระบบเครื่องยนต์สมบูรณ์นะคะ พร้อมที่จะทดสอบการใช้งานค่ะ เติมน้ำยาล้างหัวฉีดดีเซลค่ะ ช่วยขจัดควันดำละลายสนิมละลายเมือกทำให้อัตราการเร่งดีขึ้นนะคะ มีสารเคลือบปั๊มและหัวฉีด และนี่ก็เป็นค่ามาตรฐานของหัวฉีดนะคะ ที่พร้อมใช้งานค่ะ เราก็เติมสารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ ช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วช่วยทำให้บ่าวาล์วของรถยนต์แข็งแกร่งขึ้นค่ะ
นี่เป็นขั้นตอนของการล้างท่อไอเสียนะคะ คือการนำเอาเขม่านะคะ ที่เกาะติดบริเวณภายในนะคะ ออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อให้รถยนต์คันนี้นะคะ ควันดำลดน้อยลงนะคะ แล้วก็ไม่สร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า นะคะ หลังจากที่ซ่อมบำรุงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวัดควันดำนะคะ หลังทำการซ่อมบำรุง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าค่าควันดำของรถยนต์คันนี้จะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่
ค่าควันดำเหลือเพียง สามสิบแปดจุดเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านมาตรฐานกฎหมายกำหนดแล้วนะคะ ซึ่งมาตรฐานกฎหมายรองรับไว้ไม่เกิน สี่สิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สวัสดีครับสมาชิก ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ เอฟ ซี ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับและปัญหาของรถยนต์นะครับที่จะมาคุยกันในวันนี้ก็เป็นนะครับ All New หนึ่งจุดเก้า นะครับอ้าวเดี๋ยวมาคุยทำความรู้จักกับเจ้าของรถก่อนนะครับสวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
ครับรบกวนขอชื่อนิดนึง
บุญถึงครับ
เดินทางมาจาก
พิจิตรครับ
พิจิตรนะครับ All New หนึ่งจุดเก้า มาใหญ่ยนต์จูนนิ่งปัญหารถคืออะไรครับ
ควันไหลครับ
ควันไหล
ครับผม
นะครับอ้าวย้อนกลับไปถามเลยไปทำอะไรมาเกี่ยวกับรถ
Remap ครับ
ไปอัปเกรดเกี่ยวกับโปรแกรมมา
อ่า ใช่ครับ
นะครับอัปเกรดมานานหรือยัง
ได้ปีหนึ่งเลยครับ
ได้ปีหนึ่ง
ครับ
นะครับอัปเกรดนี้อัพเวอร์ชันไหนครับ
ก็ step ใช้งานนะครับ
step ใช้งานก็ใช้งานได้เครื่องไม่พัง
ครับผม ใช่ครับ
นะครับใช้งานมาแล้วหนึ่งปี
ครับ
นะครับควันไหล
ใช่ครับ
ครับควันไหลทำไมถึงตัดสินใจมาใหญ่ยนต์ครับ
ก็ดูจาก YouTube ครับ
ติดตาม YouTube มา
ใช่ครับ
นะครับก็เลยเดินทางมาจากพิจิตรเลย
ใช่ครับ
วันนี้รู้สึกคันนี้ทำเร็วนะ
เร็วครับ
เร็วมากนะครับเพราะว่ามาถึงตอนช่วงเก้าโมงปะ
เขาเปิดร้านพอดีครับ
เปิดร้านพอดีแปดโมงเช้า
ใช่ครับ
นะครับตอนนี้เที่ยง
ใช่ครับ
นะครับกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วครับ
เหมือนมีธุระเนาะ
<laughs>
<laughs> ปกติต้องต้องอยู่ยาวๆช่วงบ่ายเลยนะ
เออ
นะครับอ้าวรถมีอาการควันไหลนะครับควันไหลเลยตอนนี้อ่าที่ไป remap มาเราก็ไม่ได้ไปแตะต้อง
ใช่ครับ
นะครับเราก็ทำการแก้ไขในส่วนของที่เกิดปัญหา นะครับก็เจอปัญหาในเรื่องของปลายหัวฉีดแน่นอน นะครับทำการเปลี่ยนเรียบร้อย
ใช่ครับ
ไปดูที่ที่หัวฉีดด้วยป่ะ
ไปดูครับ
ไปดูแล้วเป็นไงฮะหัวฉีดเดิม
ก็ตอนถอดมาใหม่ๆก็ฉีดน้ำมันหนาครับ
ครับ
อ่า มันฉีดเยอะออกเยอะเกินไปรูใหญ่
รูใหญ่
ใช่ครับ
อ่านะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ รถยนต์นะครับ หัวฉีดนะครับ ต้องฉีดออกเป็นสเปรย์ นะครับ ต้องเป็นละอองนะครับ อากาศจะเข้าไปคุมนะครับ ที่น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบลูกสูบห้องสันดาปนะครับ ก็จะมีการบีบอัดวิ่งตรงไปเลยครับพี่ บีบอัดนะครับ อ่าในในส่วนในส่วนของ ในส่วนของอ่า ตัว นะครับ การจุดระเบิดนะครับ เดี๋ยวคันนี้นะครับต้อง ผมแนะนำอย่างนี้ว่า รถยนต์นะครับที่ที่มีอาการลักษณะแบบนี้เนี่ย นะครับ ผมอยากให้นะครับไปคืนค่า remap ก่อน นะครับ เพื่อการใช้งานนะครับ ไปคืนค่า remap เพื่อการใช้งานนะครับทำไมต้องบอกอย่างนี้นะครับหนึ่งก็คือนะครับ ถ้ายังมีโปรแกรมอยู่ เราไม่รู้ว่าโปรแกรมได้สมบูรณ์หรือเปล่า นะครับ ไม่รู้ว่าโปรแกรมสมบูรณ์หรือเปล่า อ่า remap มาเพื่อใช้งานแต่ใช้งานได้แค่ระยะหนึ่งก็เกิดปัญหาในเรื่องของหัวฉีดแล้วนะครับ และรถยนต์ใน หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า สองจุดสอง นะครับ ใน Mazda นะครับ ใน Ford นะครับ ปัญหาลักษณะเดียวกันค่อนข้างเยอะมาก นะครับ ฝากนะครับ และอีกจุดหนึ่งสำคัญมาก น้ำมันดีเซล รถรุ่นใหม่ๆนะครับ อันนี้ผมบอกเลยนะครับว่ารถรุ่นใหม่ๆ อย่าใช้นะครับ บี สิบ ระเบิดเถิดเทิงนะครับ หัวฉีด นะครับ เพราะความเข้มข้นของน้ำมันมันสูงมากนะครับ ออกเทนต่ำ นะครับรถ รถจะอืด นะครับรถจะอืดนะครับ การจุดระเบิดจะยากนะครับ น้ำมันจะหนืดนะครับ ปัญหาที่ตามมาคือระบบหัวฉีดนะครับ จะมีปัญหานะครับ รวมถึงนะครับ รวมถึงรถยนต์จะวิ่งอืดนะครับเขม่า นะครับ จะสะสมมากขึ้น นะครับ ตรงนี้แบบไม่โอเคสำหรับรถรุ่นใหม่ๆเลยนะครับ ฝากนะครับสำหรับรถรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่เป็นเครื่องอ่า direct นะครับอ่าเป็นเรื่องเครื่องความเร็ว
ใช่ครับ
นะครับ แนะนำนะครับ ให้ใช้เป็นดีเซลนะครับ บี เจ็ด หรือพรีเมียมไปเลยนะครับ อย่าไปใช้ บี สิบ นะครับ แต่รถยนต์ที่เป็น direct นะครับ ก็ บี สิบ ใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหานะครับ ต้องบอกว่ารถมีข้อดีข้อเสีย และรถอีกจุดหนึ่งนะครับ รถยนต์ที่เป็น common rail นะครับ อย่าใช้งานจนน้ำมันหมด <laughs> เจอมาหลายคันแล้วนะครับ ใช้งานน้ำมันหมดรถไม่ติดนะครับ แน่นอนน้ำมันไม่มีไม่ติด เติมน้ำมันใส่ไปก็ไม่ติดนะครับ ต้องมานั่งแก้ปัญหากันเยอะมากนะครับ ฝากไว้ด้วย อย่าใช้จนน้ำมันหมด นะครับ เพราะว่า อ่าน้ำมันเนี่ยมันยังมีส่วนผสมที่เป็นน้ำอยู่นะครับ มันเป็น เอช ทู โอ อยู่นะครับ ถ้าน้ำตัวเนี้ยที่มันอยู่ในถังของเราเนี่ยเหงื่อ อะไรต่างๆที่มันหยดลงไปนะครับ แล้วเข้าไปอยู่ในระบบหัวฉีด หัวฉีดน็อกทันทีเลยนะ นะครับ ฝากเลยเลยนะครับ ฝากไปเลยสำหรับตรงนี้นะครับ ก็ถือเป็นเป็นสาระเป็นเคล็ดลับไปนะครับ ในการดูแลรถนะครับ ก็ รถยนต์คันนี้ตอนนี้การขับขี่เป็นไงบ้าง
ก็ปกติดีแล้วครับ
ไม่เอาแล้วใช่ไหม remap
ไม่เอาแล้วครับ
<laughs> remap ไปก่อนนะครับ ตอนนี้ยังใช้งานได้นะครับ มีโอกาสก็คืนค่าให้เป็น standard นะครับ แล้วก็มาดูแลรถนะครับ เพื่อการใช้งานดีกว่านะครับ ก็ฝากไว้นะครับ คันนี้ก็เดินทางมาจากจังหวัดพิจิตรติดตามทาง YouTube นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะส่งให้นะครับให้สมาชิกที่ใช้รถรุ่นเดียวกันนะครับ แล้วเจอปัญหาแบบเดียวกันเนี่ยนะครับ มีแนวทางมีวิธีการนะครับ ในการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ถ้าแก้ไขไม่สำเร็จหรือว่ามีปัญหาก็สามารถโทรปรึกษาที่สใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ ที่เดินทางมาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ แล้วก็เราจะส่งรถคันนี้กลับบ้านเลย มาเร็วเคลมเร็วกลับเร็วนะครับรถทุกคันคืองานของพวกเรานะครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ
ใช่ครับ
รักรถเหมือนที่ท่านรักนะครับ ผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพนะครับ สามารถเข้าไปดูในไลน์แอดของสใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้นะครับ อยากพูดคุยกับอาจารย์ใหญ่นะครับ สามารถที่จะไปในแชทนะครับ ในช่องทาง Facebook นะครับ ก็คืออ่าเฟซนะครับธงชัยเจริญสุขนะครับ หรือเพจสใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ปรึกษาเรื่องรถก็สามารถแชทเข้ามาได้นะครับ มีทีมงานนะครับ ให้ข้อมูลอยู่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ สมาชิกก็บอกว่าโทรศัพท์ติดยากมากที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง เจอปัญหานี้เหมือนกันไหมฮะ <laughs> ติดยากมากนะครับอ่านะครับ จะบอกอย่างนี้ครับ ตอนนี้เรากำลังปรับปรุงในเรื่องของคู่สายโทรศัพท์กันอยู่นะครับ เพราะว่าจะจะมีการทำการลิงก์สายกันอยู่นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยสายติดอยู่นะครับ เบอร์โทรเข้ามาอีกเบอร์หนึ่งก็ต้องมานั่งรอสายกันแล้วคราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำสายก็คือพาร์ทไปอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้ต้องอ่ารบกวนสมาชิกใจเย็นนิดนึงนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องส่งนะครับ อีซูซุนะครับ All New หนึ่งจุดเก้า นะครับกับพิจิตรแล้วนะครับ ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel ครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ